ตามตัวคุณนุชไม่ได้เหรอผู้กอง ผู้กอง
มีอะไรก็ว่ามา
ผมไปเจอหลักฐานในกล้องวงจรปิดที่ร้านขายของในหมู่บ้านมา
แล้ว
คุณนุชน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของนายต๋อง คือนายต๋องขับรถตามคุณนุชไป แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นศพ ผมกับสารวัตรคิดว่า คุณนุชน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนี้
เฮ้ยแค่ขับรถตามไปเนี่ยจะสรุปได้เลยเหรอว่าใครเป็นคนฆ่าฮะ
ผมไม่ได้หมายความว่าคุณนุชเป็นคนฆ่า แต่บางทีคดีของนายต๋องและนายปรนัย คุณนุชอาจจะเป็นนกต่อก็ได้นะ ผมเลยอยากจะมาปรึกษาพี่ก่อน เผื่อจะมีทางออกที่ดีกว่านี้
พี่นุช นี่เรากำลังหนีใครอีก นันกลัว นั่งดีๆนะนัน ไม่ต้องกลัว
รับสายสินุช
ทำไมคุณนุชขับรถเร็วแบบนี้นะพี่
ทำไมนุชถึงไม่รับสายนะ นุชรับสายสิ เฮ้ย นุช
พี่นุชเป็นอะไรพี่นุช
นุชนุช นุช นุช นุชคุณจะเป็นอะไรนะนุช
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ฉันไม่เป็นอะไร ช่วยพี่นุชด้วยพี่นุช
ไม่ต้องห่วงนะ คุณนุชผู้กองช่วยไปแล้วส่วนคุณมากับผมมา
พี่นุช
เชิญครับมา
พยาบาลฉีดยากระตุ้นหัวใจ เครื่องพร้อม เคลียร์ เคลียร์
คุณหมอครับคนไข้ปลอดภัยไหมครับ
คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ยังไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม คงต้องรอดูอาการไปก่อน ยังไงเนี่ยเดี๋ยวหมอจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ
งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
นันเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ พี่ว่าอาการแบบนี้น่าจะให้หมอเขาตรวจดูหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ นันอยากกลับบ้าน ช่วยพานันกลับบ้านได้ไหมคะ
แล้วนันจะอยู่คนเดียวได้เหรอพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะให้เพื่อนผู้หญิงเนี่ยไปอยู่เป็นเพื่อนนันดีไหม
ไม่เป็นไรค่ะนันอยู่ได้
หมวดถ้างั้นเนี่ยหมวดไปส่งน้องหน่อยนะเดี๋ยวพี่จะอยู่ดูแลนุชก่อน
ครับเดี๋ยวผมไปส่งให้
นันเดี๋ยวนันกลับกับหมวดวีนะ
ค่ะงั้นรีบไปกันเลยค่ะ
เชิญครับ มาเดี๋ยวผมช่วย
ขอบคุณค่ะ
คุณเป็นอะไรไหมเนี่ย ปวดท้องหรือไม่สบายหรือเปล่า
ไม่มีอะไร คุณส่งนันแค่นี้แหละ นันเข้าไปเองได้
แต่อาการคุณดูแย่มากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ นันเข้าไปเองได้ คุณรีบกลับไปเถอะ
อะไรของเขาวะ
พี่รุธช่วยนันด้วย
นุช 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 นุชคุณเป็นอะไรอะนุช ยังมีใครเป็นเหมือนนุชอีกบ้าง
ถ้าเข้มช่วยเรา เข้มจะได้รู้ทุกอย่าง
นันจะฆ่ามัน นันจะฆ่ามันค่ะแม่
ลูก
ถ้าหากสักวันเราจะไม่พบ กันอีก ให้ทำเหมือนฉันไม่เคยจากไป จากวันนี้ ทั้งหมดแห่งความหวังดี ไม่มี วันไกล จดจำไว้ว่าฉัน ห่วงเธอ จะมีรักโอบกอดหัวใจ เธอไว้อยู่ที่ไหนไม่ห่างร้างลา วันที่คม และคืนหรือคืนอ่อนล้า จะเปลี่ยนเป็นความอุ่นใจ จะมีรักโอบกอดหัวใจ เธอไว้อยู่ที่ไหนไม่ห่างร้างลา วันที่คม และคืนหรือคืนอ่อนล้า จะเปลี่ยนเป็นความสุขใจ